สบายดีมือนี้พบกับลินดาสาวเล่านะทุกคนพบกับลินดามือนี้ก็คือลินดายัางยุ่งเห่อเพเนาะอ่าก็จะมาถ้าบร,รยากาศตอนสาว้ทุกคนในเบื้องกันมาสูดอาการนะทุกคนแต่ละมูแต่ละเตนไก่หันตื่นเนาะลินดากระตื่นมาตื่นมาก็มาเบิ่งบรรยากาศเนะนี่บรรยากาศกะดีดีนะทุกคนมองไ่อย่างกะ งามงามสมคำล่ำลือเนาะเมื่อนี้เหากะเนมานอนนึ่งคืนเนาะประมาณสิบเอดโมงเขาก็จะได้ออกกลับบ้านกันหลังจากที่ไปวัดมากะเป็นวัดที่ซักซิ์แห่งเลยทุกคนวัดศีใจพูญารามเนาะอยู่ที่วัดเมืองเฟืองวินาก,ก็ได้มากราบขอพรตลอดหลังจากที่ขอพรเลยกะอ้อคิดว่าตัวเองยังบุ่เคยมาเวลีนจากเทือเนาะ บุกคืนมาเวจากบ้านก็นเลยมาลงมาเวบึง่งรงนี้เขาก็ลลงมาเวนอนบึงเนาะนอนกระคักเนาะห้องกันนาละละ่านรักราคากะแสนที่จะน่าหักนะทุกคนทุกคนต้องได้มาเ <c oughs> ดีเ๋อว่าอากาศตอนเช้าแล้วบอกเลยว่าเดอะเบสแห้งอากาศ,ากาศดีดนะะสงบแบบมารเก็ตคนที่แบบเยียกมาพักผ่อนเสียกาแฟบอเสียว่สดีนี่หลังจาก ิบโมงสิบโมงอันสิบโมงครึ่งกลางคืนก็คือสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่งปุ๊บถ้าว่ายัางเปิดเพลงยอยู่ยังลงกันดังก็จะมีตำรวจเนาะมาแบบให้พอนหให้พอนพเพลงแม่สำหรับใครที่มาพักพอนกน็สามารถมาได้เนาะหรือ <มา S 1> ว่าทุกคนครั้งน<อ>ึ่ต้องได้มา แกงนาสานนี่ก็นั่งแต่งนาได้สามสุงงในยังบ่แล้วปันนี้ปันรู้สิแล้วนี่นะทุกคนก็คือบรรยากาศยามเศร้ๆนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่อากาศดีแห้ง้ะทุกคนหมอกที่เขาเห็นนั่นก็คือหมอกเนาะนี่ ว่าสมพรเนาะทุกคนจึงมาหลายลินดาหากก็มาเท่อนี้เป็นครั้งแรกเนาะทุกคนที่ว่าจะได้มานอนอ่าเหือแพ้แบบนี้ปกติลินดักกะจะมาผ่านมาแล้วกะเว่เข้ามาบึดน,นึ่งกะออกไปบบเคยมานอนจากเทื่อเนาะมือนี้เขากะได้มานอนอันนี้ก็คือแต่ละตู้คือหลังจะกินเนาะแต่ละคนยังว่าได้เมีนยนเดอเพราะว่าเขาหากก็กินแล้วนะทุกคน ห้องคืนน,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 นึ่งพักนึ่งกันนึ่งนึ่งผ่นบาทเนาะนี่เมื่อคืนนอนกันสามคนเนาะตื่นออกมาแล้ว,งวลงมายุ่งลงมายุ่งนะหน้าประตูก <c oughs> ิ้งลงหน้าประตูะน้ำแห้แงแห้งแท้แห้แงมาเมื่อคืนนี้เออเมื่อวานนี้อา,อาบอาบยังไหลไหลอยู่นี่ หมูวานเขาเยียมได้ไหมอันนี้นี่อ๋อคือแห้งปะนี่อืมอันนี้คือน้ำแห้งนะทุกคนตื่นมามาเดินมาได้บรรยากาศยามเาตเวให้ทุกคนในเบื้องหน้าแต่ละห้องยังบอกอกมานะทุกคนมีแต่พวกเฮาที่ตื่นกันแล้วที่ลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่ง วันนี้ได้ไปเฮาหากระหูนะทุกคนว่าตอนเช้าขนาน้ำจะแห้งเลยกละประมาณสิบเอ็ดสิบสองโมงเขาก็จะเริ่มป้อยน้ำเนาะนี่นี่กะเพื่อที่จะมาฮับเฮาแล้วนะทุกคนถ้าว่าป้อยน้ำมาแล้วเปียกก็จะฟูขึ้นนะทุกคนก็คือตอนกลางคืนนั้นเพื่อนอัดน้ำไวนะ้เนาะนี่เขกากระหลังเจ้าที่เขาเก็บก้วดแล้วก็งามนะทุกคน งามเกี้ยงหูเกี้ยงตา่ะตอนนี้เขากะจะพากันกลับบ้านกลับเมืองเนาะเมืองเฮ็ดเวียกเลี้ยงมวยเลี้ยงควยคยคยายกี่จักเนาะเวียกนาเวียงยังเตีมยบอญญายาอยู่ต้องเมืองอะไรเนาะอันนี้ก็คือเมือที่จะมาหาเปนะ่าเนาะทุกคนนี่และบรรยากาศหลังมอกขึ้นเนาะ คณาสิบเอ็ดโมงเลยเนาะทุกคนหมอกก็ยังขึ้นมมบรหันบุดอยู่บรรยากาศงามงามนะนี่มาแล้วไะเราก็จะขนเครื่องขึ้นเฮือกลับบ้านกันเลยครับไปทำตอนนี้ก็ถึงเวลากลับแล้วทุกคนถึงเวลากลับไปหาเงินแล้วจ้ามาผสงทางชุดมาส่งทางหมดเวลาหมดเวลาที่ว่าง เคือหไมะไ้่ไม่แม่แม่เอม่ออออกขึ้นไปไว้หัวจะฟางไว้บายปลอด้ายด้วคนเกไดไ้ไม่อย่าเดินทางปลอดภัยด้ว เเรายังไงยังนุ่งสุดนอนอยู่นุ่งสุดนอนกลับนะทุกคนจ้าเป็นสุดที่สะดวกค่ะกินเลยค่ะทุกคนตอนนี้เราบกับลืมสิเนาะลืมโทรศัพท์ไปกลับมากลับเนาะเออเออเราขวัญขวะญขวัญอยู่กับสติ ล่าสุดตามไปใส่กระเอินขวนทุกที่ทุกเวลาหลังแก็กที่ขวนออกแก็กตูไปในระยะช่วงหนึ่งบ้บายบายเมื่อก่อนเดิมเมื่อกินฟื้ วลึงกับน้ำนะทุกคนถ้าเป็นน้ำกระดิ่งทันโอ้สิแล้วยากให้มีแบบนี้ได้นอะนน้ำกระดิ่งมาเบื้องลวยเนาะเพื่อที่จะเป็นอ่าลินดาเป็นผูนก,กอตั้งเออ,เอ,อลินดาเฮาแพรเออลินดาเือแพรปากกระดิ่งเออล่าสุดหลังจากนั้นปากกระดิ่งก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งไหม ความคิดที่ดีเนาะตอนนี้ยังขาดแต่เงิน <c oughs> ความคินทันเต็มหัวเลยตอนนี้นะแต่ว่าขาดเงินเนาะบรรยากาศดีดี คนน้อสำหรับผายเที่ยงมาก็มาเที่ยวได้นะทุกคนบรรยากาศดีเลกาพักพอนย่นใจนี่มีความสุขนองเงียบที่เขามานี่ก็คือเป็น uh, R, อ่า M N R อเออเป็นเงิรนเพ็มแอนอเนาะแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะนอนทางลูกระเวงที่หันไปหลังหันมานี่มันไม่ระเว<ร>ง ตอนนี้ก็สีฮอททางตอนนี้ก็สีฮอดทาาเหื่อแล้วนะทุกคนการสาระอนไรงานามนตอนนี้เขากำลังป้อยน้ำต่างคุมขอลัก,กลักไร1 1ิบเ12โมงงเขาเริ่กป้อย งบอนนี้เลยเด้อทุกคนและสำหรับคลิปนี้ลินดาก,ก็จะขอจบคลิปลงพี่ยังเท่านี้ให้ทุกคนเบิ้งซัมนี้เด้อสำหรับใไรที่เบิ้มกับเป็นกำลังใจให้ดเดอ้อไปไปจุกนจุกอืม